วันนี้เนี่ยทางBeyond Coding นั้นเนี่ยมาทำอะไรกับทางสมาคม Dtech ของเราบ้างครับ
ก็วันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีที่ Beyond Code Academy นะคะได้เป็นสมาชิกของสมาคม Dtech นะคะ
ครับ
เราก็จะมาเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวัคซีนค่ะ
ครับผมในโครงการ Digital Vaccine ของเรานั้นเนี่ยจะมีการมอบความรู้ Beyond Coding นั้นเขาจะมาดูแลในส่วนของ Connectivity นะครับแล้วก็ Digital Citizen เพราะฉะนั้นโครงการ DV หรือ Digital Vaccine ของเรานะครับในการที่จะเติมเต็มนะครับการเรียนรู้สำหรับเด็กเล็กนะครับตั้งแต่ 0 ถึง 4 4 ถึง 7 7 ถึง 12 12 แล้วโตขึ้นไปจนกระทั่งกลายมาเป็น Digital Competency ผู้ที่ออกมาแข่งขันทำมาหากินนะครับหรือว่าสร้างอาชีพหรือสร้างโอกาส และสร้างงาน Creating ต่างๆทางด้านดิจิทัลเนี่ยจุดเริ่มต้นก็อยู่ที่นี่ใน Kids Active ครับ อย่างเช่นตัวอย่างวันนี้เนี่ย การที่มีโต๊ะ 3 โต๊ะมันชัดเจนมากเลยคุณแนทเล่าให้เราฟังนะครับว่าวิธีคิดของ
ใช่
Beyond Coding ในการที่จะมอบความสามารถด้าน Coding เนี่ยมันเรียงรายยังไงครับ
ค่ะ ก็คือของเรานะคะเป็น Silicon Valley Inspire นะคะ Coding School for Kids เราจะสอนน้องๆตั้งแต่อายุ 4 ขวบขึ้นไปนะคะ จะเห็นได้ว่าข้างหลังเนี่ยค่ะเราจะแบ่งเป็น 3 station ข้างหลังนะคะ station แรกจะเป็นของน้อง 4-6 ขวบนะคะ
ครับ
เราจะเรียน coding แบบยังไม่ใช้จอค่ะ จะเรียกว่า Unplugged Coding นะคะ คือการเรียน coding โดยการใช้หุ่นยนต์ จะเห็นได้ว่าหุ่นยนต์เล็กๆ เป็นสื่อการสอนในการเรียน coding ของน้องๆ เส้นของเราจะมีโค้ดสีนะคะแต่ละโค้ดสีก็จะ
ครับ
represent การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คือเราจะฝึกให้น้องๆคิดเป็นเหตุเป็นผลเป็นขั้นเป็นตอน หรือว่าเรียกว่า logical thinking นะคะ
เสร็จแล้วในเด็กที่โตขึ้นมาก็เป็นเด็กกลุ่มไหนอายุไหนครับ
เป็นตั้งแต่อายุ 6 ขวบขึ้นไปนะคะ เป็นโต๊ะทางด้านหลังนะคะเราจะใช้
ครับ
iPad ในการเป็นสื่อการสอนนะคะ
ครับ
น้องๆจะได้เรียนรู้ coding เรียกว่า block based coding คือการลากวางชุดคำสั่งมาต่อๆกันเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ
การที่จะเรียนรู้จุดที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ในเรื่องของการสร้างความเข้าใจใน Machine Learning เนี่ยนี่คือโต๊ะสุดท้ายโต๊ะที่3
โต๊ะที่ 3 ของเรานะคะเป็นเด็กโตฝั่งนู้นนะคะตั้งแต่
ครับ ครับผมฮะ
10 ขวบขึ้นไปค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การ train AI model นะคะซึ่งตอนนี้เป็นยุค
ครับ
Digital Disruption AI อย่าง ChatGPT กำลังมาค่ะ
ครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเน้นไปก็คือว่าผมในโครงการ Give a Gift ของเราแต่มีอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกผมประทับใจนะครับใน Beyond Coding ทั้งคุณแนทแล้วก็คุณดิวแล้วก็อาจารย์นุ้ยก็คือว่าพอผมไปพูดให้ฟังว่าเรามีความต้องการที่จะเติมเต็มในเรื่องของการเพิ่มขีดความเข้าใจความสามารถในรูปแบบใหม่ๆให้กับเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะความเป็น
อาจารย์นุ้ยค่ะ
Digital Family นั้นเนี่ยให้ได้เข้าใจ Coding ไปเนี่ยอยากจะให้คุณแนทลองเล่าให้ฟังว่า ในคอนเซปต์ของการให้เราด้วยเนี่ยเอามาผสมผสานกัน คิดว่าเราต้องให้อะไรกลับไปในการที่ให้คนเข้าใจการ coding ดีในครั้งนี้จาก Beyond ครับ
ทาง Beyond Code ของเรานะคะเป็นResearch Base เป็นหลักนะคะ ซึ่งเราทำการ Research มาแล้วว่าแต่ละวัยอะค่ะ น้องๆเหมาะสมกับการเรียนรู้แบบไหนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาให้กับทางนี้โดยการที่ Objective วันนี้น้องๆจะต้องได้รับ Logical Thinking กลับบ้านไปทุกคนค่ะ
ครับผมดีมากเลย จึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมวันนี้นะครับเราสามารถที่จะขยายให้คุณค่าในการเติมเต็มนวัตกรรมและเทคโนโลยีภายใต้คอนเซปต์ Digital Playground แห่งนี้นะครับของ Kids Active ไปพร้อมๆกับทาง Beyond Coding นะครับติดตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้นะครับ และ Give a Gift ของจากทางเรานั้นจะคืออะไรมอบโอกาสนี้ให้กับทุกๆ ครอบครัวทั่วประเทศอย่างไรนั้น ติดตามกันได้ครับ